อวัยวะที่ขลิบเนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรกับอวัยวะที่หัวไม่เปิด ก็คือหัวไม่เปิดถึงขลิบใช่ไหมคุณหมอต้องอธิบายคุณนิกแบบนี้ <laughs>
ใช่ค่ะ ก็คือหนังหุ้มปลายยาว หนังหุ้ม
อืม
ปลายรูดได้ไม่หมด นะคะ แล้วก็มีการอักเสบของหนังหุ้มปลายจนไม่สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ อันนี้ก็จะเป็นข้อบ่งชี้ในการขริบนะคะ
ค่ะ
ขริบหนังหุ้มปลาย หรือบางคนก็เป็นขลิบทางศาสนาน้องตัง คือปัจจุบันเราไม่แนะนำขลิบตอนคลอดนะคะ
ค่ะ
ข้อที่หนึ่ง หนังหุ้มปลายอาจจะมีประโยชน์ ก็สรุปว่าหนังหุ้มปลายนี่เป็นหนังนะคะน้องตัง
ค่ะ
ซึ่งไว้แปะอะไรได้หมดเลย
ค่ะ อ๋อ
เรามีแผลไฟไหม้นะคะ เรามีแผลอะไรหนังหุ้มปลายนี่ช่วยนะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นก็ทั่วไปก็ทางการแพทย์ปัจจุบันก็ไม่ได้ขลิบแต่เด็ก หนังหุ้มปลายมีประโยชน์ อันที่สอง ถ้ามีข้อบ่งชี้นะคะ เช่นเมื่อกี้ที่พูดแล้วหนังหุ้มปลายยาวเกินไป
อืม
รูดไม่ได้ มีการหมักหมม มีสแมกมาหรือว่ามี ขี้ไคลขี้เปียกนะคะ ขี้เปียก
ค่ะค่ะ
นะคะ หรือว่ารูดไม่ขึ้น มีการอักเสบนะคะ ของหนังหุ้มปลาย อันนี้ก็เป็นข้อบ่งชี้ในการขลิบ หรือข้อบ่งชี้ทางศาสนา ที่การขลิบเนี่ยมีประโยชน์นะต่าง
ค่ะ
ที่หนึ่ง ลดการเกิด นะคะ มะเร็งปากมดลูกในหญิงด้วย
อ๋อผู้ชายขลิบแล้วก็จะไปลดการเกิดมะเร็งปากมดลูกของฝ่ายหญิงได้
นะคะ ใช่ใช่ค่ะ เพราะว่าตรงหนังหุ้มปลายถ้าอักเสบอาจจะเป็นที่อยู่อาศัยของไวรัส
อืม
HPV นะคะ
อืม
ก็จะมีการลดการเกิดมะเร็งปากมดลูกในฝ่ายหญิง
รักคืออะไร